พี่nungnu baicha นะคะจากnungnu baichaเพจค่ะก็วันนี้เป็นคลิปตอบคำถามนะคะเนื่องจากว่าเฮ้ยพอใช้กล้องใหญ่แล้วเนี่ยเวลาเอาเอาครีมอะไรเนี่ยมาซูมมันมองไม่เห็นเนาะสู้กล้อง iPhone ไม่ได้แต่ iPhone มันก็ memory จะเต็มพอเป็น iPad ก็โอ้โหไม่รู้จะมองกล้องตรงไหนดีเลยนี่ มีคำถามว่าพี่คะไอเจลว่านหางจระเข้ที่พี่ใช้ในยี่ห้ออะไรยี่ห้อนี้ค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ร้านขายยานะคะราคาประมาณห้าสิบบาทค่ะช่วยให้ความชุ่มชื้นลดรอยดำรอยดำไม่ช่วยรอยแดงให้ความชุ่มชื้นลดการระคายเคืองที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็แบบว่าแบบเวลาผิวแสบผิวแห้งอะไรเงี้ยก็ทาตัวนี้ช่วยกันการระคายเคืองทาก่อนทุกอย่างเลยแบบเพราะว่ามันทาไว้เพื่อกันการระคายเคืองนั่นเองนะคะก็ยี่ห้อนี้เลยค่ะสามารถอ่านต่อได้ในบล็อกนะคะหาซื้อได้ตามร้านขายยาแทบทุกร้านมีแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะพี่ชอบตัวนี้เพราะว่ามันมีว่านหางจระเข้ค่อนข้างเยอะและที่สำคัญคือมีใบบัวบกเพิ่มด้วยโอเคมาคำถามที่สองมีน้องๆถามพี่ว่าพี่คะถ้าเกิดว่าหนูจะรักษาสิวเนี่ยแล้วไม่ทาดิฟเฟอรีนได้ไหมทาแต่เบนแซกอย่างเดียวเพราะหนูกลัวเห่อได้ค่ะแต่ว่าผลการรักษามันจะไม่ค่อยดีนะอาจจะไม่ได้หายได้ดังใจอย่างที่น้องต้องการเพราะว่าต้องพูดก่อนว่าดิฟเฟอรีนหรือเรตินเอเนี่ยมันทำให้ไขมันที่เป็นสิวเนี่ยฝ่อลงแล้วมันทำให้ผิวเนี่ย turn to normal skin คำว่า turn to normal skin คือทำให้ผิวกลับคืนสู่สภาวะปกตินั่นเองนะคะซึ่งมันควรจะทาค่ะแต่ว่าถ้ากลัวการเห่อเนี่ยสำหรับผิวปกติเนี่ยเขาไม่เรียกเห่อนะสำหรับดิฟเฟอรีนเขาเรียกว่าผิวมันจะเกิดการอาการระคายเคืองระคายเคืองนั่นเองนะคะเพราะว่าพวกดิฟเฟอรีนกับเรตินเอเนี่ยมันจะเป็นความเป็นกรดค่อนข้างสูงแล้วมันจะมีความทำให้ผิวเราระคายเคืองได้พอระคายเคืองเนี่ย มันก็เลยเกิดการอักเสบเป็นหนองนู่นนี่นั่นขึ้นมาได้ซึ่งปกติเนี่ยสำหรับผิว คนที่ไม่ได้ติดสิวแบบเป็นสิวธรรมดาเนี่ยเห่อแค่เดือนเดียวค่ะก็อดทนสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวก็เรียบใสสวยเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิวที่เกิดจาก การทาสเตียรอยด์ประหลอดนู่นนี่นั่นก็ประมาณใช้เวลาสามเดือนขึ้นนั่นเองนะคะต้องใช้ความอดทนทีนี้อ่ะมีคำถามว่าพี่คะระหว่างดิฟเฟอรีนกับเรตินเอทาอะไรดีคะยังพูดไปหลายรอบแล้วค่ะตัวเดียวกันถ้ามีงบมากแล้วก็ ห่วงเรื่องความคล้ำของหน้าแล้วก็ ห่วงเรื่องแบบน่าจะเละเป็นโจ๊กช่วงหนึ่งเดือนแรกก็แนะนำให้ดิฟเฟอรีนค่ะแต่ถ้ารับได้กับโจ๊กหนึ่งเดือนแรกแล้วอยากหายไวและทนได้กับความคล้ำที่เกิดขึ้นก็จัดเรตินเอไปนะคะอ่า ส่วนต่อมาคำถามถามว่าเบนแซกกับ บี เอช เอ เอ เอช เอ สองตัวนี้ต่างกันยังไงใช้รักษาสิวได้เหมือนกันไหมโอเค คือต้องอธิบายก่อนว่าสองตัวนี้เนี่ยมันใช้รักษาสิวเนี่ยมันต่างกันคนจะเข้าใจว่ามันรักษาสิวได้เหมือนกันเพราะมันทำให้ผิวเราแห้งแล้วก็ลอกเหมือนกันแต่จริงๆแล้วหลักการทำงานมันต่างกันต่างกันยังไง คือเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์เนี่ยเขามีฤทธิ์ในการละลายสิวอุดตันจริงๆละลายหัวสิวละลาย comedone เลยทำให้สิวอุดตันที่มันอยู่ลึกมากแค่ไหนมันก็หายนั่นเองนะคะในขณะที่ บี เอช เอ เอ เอช เอ เนี่ยทำไม่ได้ทำได้แค่ผลัดเซลล์ผิวตื้นๆดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นสิวอุดตันเม็ดเล็กๆบนผิวหนังเนี่ยเวลาโดน เอ เอช เอ บี เอช เอ ผลัดออกเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าสิวเราก็หลุดลงไปด้วยเพียงแต่ว่าถ้าสิวมันอยู่ลึกเนี่ยมันก็ช่วยไม่ได้เพียงแต่คนจะรู้สึกว่าเอ้ยใช้แทนแทนกันได้ไหมเพราะว่าอาจจะแทนกันได้เพราะว่าแบบความรู้สึกเราไงหน้ามันแห้งเหมือนกันหน้ามันลอกเหมือนกันและสิวเล็กๆมันก็ยุบเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าเอาการรักษาสิวจริงจังอ่ะก็คงต้องเป็นตัวนี้เพราะว่ามันมันจะ เอ่อทำให้แบบว่าหัวสิวละละลายหัวสิวได้นั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้มันแค่เป็นการผลัดเซลล์ผิวนั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ ขอลาไปก่อนกับสาระเคล็ดลับดีๆนะคะ เล็กๆน้อยๆประจำวัน โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย